สวัสดีครับผม วันนี้ ร้านปรีชาซาวไลท์ครับผมอำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์ครับมีสินค้ามานำเสนอนะครับผม วันนี้จะมีตู้ลำโพงเข้ามานะครับผม มีตู้ลำโพงเข้ามาครับเป็น ตู้เบสนะครับผมแล้วก็จะมีตู้เสียงกลางนะครับผม เข้ามาสิบหกใบครับตู้เบสก็ สิบหกใบครับผม ตู้เบสเป็นตู้เบสของ ช่างกุ้งนะครับผม เค ที หนึ่งหนึ่งแปด นะครับผมสิบแปดนิ้วครับผม ตัวนี้มีอยู่สิบหกใบครับผม ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นสิบห้านิ้วครับหนึ่งคูณหนึ่งครับผมสิบห้านิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะครับผมมีทั้งหมดสิบหกใบนะครับสภาพก็ตามนี้เลยครับผมมีขอบเหล็กมีอะไรพร้อมครับผม ก็อยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับผมนี่ครับผม ฝั่งนี้นะครับผมตัวนี้ก็ สิบห้านิ้วตัวนี้ก็ใบละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ขยับมาฝั่งนี้ก็จะเป็น F ฮอนนะครับผม F ฮอนตัวนี้ไม่มีตะแกรงนะครับผมไม่มีตะแกรงครับผม ตัวนี้ ไม่ทราบสังกัดเหมือนกันนะครับแต่ว่าขายราคาแบ่งปันเลยนะครับผมตัวนี้ใบละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับมีขอบเหล็กด้วยนะครับผมมีขอบเหล็กไม้ยังดีเลยนะครับผมนี่ไม้ยังดีเลยนะครับ ใบละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมขยับมาฝั่งนี้ก็จะเป็น ตู้เบส ของค่ายช่างหนิง ซี ทู Audio ครับผม ช่างหนิงนะครับหนึ่งตู้ใส่ได้สองดอกนะครับสิบแปดนิ้วตัวนี้ใบละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับสายรถแห่ก็รู้จักกันดีนะครับผม ตัวนี้เบส สถานเลยนะครับเสียงส่งไกลมากนะครับ ซี ทู ครับผมของค่ายช่างหนิง Audio นะครับผมขยับมาข้างในนี้นิดหนึ่งนะครับผมก็ จะเป็นดอกลำโพงนะครับสินค้าวันนี้ก็จะ มีไม่เยอะนะครับผมอ่าเป็นดอกลำโพงนะครับ เอ็ม เอส ศูนย์ห้า นะเอ้ย เอ็ม เอส ศูนย์สอง นะครับแปดร้อยบาท สิบห้านิ้วนะครับดอกลำโพงสิบห้านิ้วนะครับตัวนี้ดอกละห้าร้อยบาทถ้วนนะครับผมมีประมาณสิบกว่าดอกนะครับผม อ่าแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า คาเนะอินทนนท์นะครับผมตัวนี้มีแหวนรองสไปเดอร์ด้วยนะครับ อ่าตัวนี้จะมีแหวนรองสไปเดอร์ด้วยนะครับสิบแปดนิ้วนะครับโครงหล่อดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่าก็จะสินค้าประมาณนี้นะครับผมขยับมาโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นหม้อดึงไฟนะครับผมหม้อดึงไฟ หม้อดึงไฟหนึ่งร้อยแอมป์นะครับของอ่า อันนี้ของอ่าอ่า เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับของเจริญสุขครับผม เจริญสุขหนึ่งร้อยแอมป์ครับผมตัวนี้หนักมากนะครับผมยกคนเดียวไม่ไหวครับต้องยกสองคนถึงสามคนนะครับผมตัวนี้ ราคาอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับผม แปดพัน บาทครับ ขยับมาฝั่งข้างบนนี้ก็จะเป็น ไมลอยนะครับผมไมลอยจะตัวนี้ตองเก้าครับผมของ Pro Eurotech อ่าตัวนี้ สองพันสามร้อย บาทนะครับผมข้างล่างก็จะเป็น เอ็ม ที ห้าห้าห้า เอส นะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทครับผมอ่าสินค้าขยับมาอีกทางด้านนี้ก็จะเป็นมิกเซอร์ครับผมมิกเซอร์ของ เอ็ม บี เอ เอ็ม บี เอ ตัวนี้ เอ็ม จี สิบหก ครับผม เอ็ม จี สิบหก นะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม ห้าพันห้าร้อย บาทครับผมขยับมาฝั่งขวามือก็จะเป็นเอเลนนะครับผมเอเลน เอเลนเอเลนตัวนี้แท้นะครับผมอันนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมขยับมาฝั่งล่างก็จะเป็น Power Amp ของค่าย Tech Sound ครับผม Power Amp ค่าย Tech Sound ครับผมตัวนี้ ที เอส แปดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับเป็นระบบ Switching ครับผมตัวนี้ ขับได้ทั้งเบสแล้วก็กลางแหลมนะครับผมราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ตัวล่างก็จะเป็น ที เอส สี่ศูนย์ศูนย์สอง เอฟ บี ครับนี่หม้อแปลงสองโลกครับผมเป็นแอมบริดนะครับผมความยาวก็ยาวพอประมาณนะครับพอสมควรนะครับลึกก็ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นิ้วครับผมตัวนี้ขับเบส สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด นิ้วข้างละ สามถึงสี่ ดอกแน่นๆเลยครับผม อ่าแล้วขยับมาฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อเอฟเฟกนะครับผมเอฟเฟกอืมเอฟเฟกนะครับผมเอฟเฟกของ Modify ครับผมเอฟเฟกของ Modify Modify ตัว เอ็ม สามห้าศูนย์ นะครับตัวนี้มีตำหนิหูตรงนี้หักนะครับผมหูด้านข้างหักนะผมแต่แต่ฝั่งนี้ไม่หักครับผมอ่าตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อี คิว อี คิว อี คิว ตัวตัวตัวนี้ครับ อี คิว ตัวนี้ก็จะเป็นของ Botech ครับผม Botech ครับผม Botech ตัวนี้ราคา สองพันห้าร้อย บาทครับผมส่วนตัวล่างก็จะเป็น อี คิว เอ็น พี อี นะครับราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผมขยับลงมาแท่นล่างตัวนี้ก็จะเป็น คอมเพรสเซอร์ของ Modify ครับผมตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับผมอ่าอันนี้เป็น pre นะครับผม pre มีตำหนินะครับตัวนี้หักหนึ่งก้านนะครับผมมีตำหนิรุ่น ซี เค ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Pro ครับตัวนี้ขาย เก้าร้อย บาทนะครับผม เก้าร้อย บาทส่วนตัวล่างนี้ไม่มีตำหนินะครับไม่มีตำหนินะครับสภาพปกตินะครับขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครับผมตัวล่างสุดจะเป็น อี คิว Modify ตัวนี้อ่าอ่าสิบห้า band นะครับผมเป็น สิบห้า band ชั้นเดียวนะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับผม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้กลางรถแห่ครับผมตู้กลางรถแห่ครับ horn load ครับใส่ข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ดอกครับผมใส่ข้างหน้า สี่ ดอกกับแหลม หนึ่ง ดอกด้านข้างกับด้านล่างครับแล้วก็จะมี ใส่เสียงใส่ดอกลำโพงตรงมุมนี้ครับเป็นเป็น surround ด้านซ้ายขวาอีกข้างละดอกสรุปแล้วตู้ตัวนี้ใช้อยู่ หก ดอกครับผมตัวนี้ขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทครับผม ส สองพันห้าร้อย บาทครับผม ก็สินค้าที่นำเสนอก็จะมีประมาณนี้นะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่า สิบห้า นิ้วครับผม เค เอ สองสอง นะครับ มีอยู่เยอะเลยครับผม ตัวนี้ก็มีอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ ดอกนะครับผมราคาดอกเริ่มต้นตั้งแต่ดอกละ ห้าร้อย จนถึง แปดร้อย บาทครับผมตามสภาพนะครับผมมีทั้งตัวซ่อมและตัวไม่ซ่อมนะครับผม ห้าถึงแปดร้อย บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ โทรสอบถามได้เลยนะครับ ทางร้าน ปรีชาอิเล็กทรอนิกส์หรือปรีชาซาวนะครับร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมอำเภอห้วยราชครับผม ก็สินค้าก็จะมีเข้าอยู่ประมาณนี้นะครับผมให้ดูคร่าวๆนะครับผมก็บางบางตัวก็ ถูกขายไปบ้างนะครับ ก็เหลืออยู่แค่ประมาณนี้นะครับผมจะทยอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณนะครับทุกท่านที่สนใจในสินค้าในร้านของเรานะครับ สนใจตัวไหนโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก แปด แปด สาม หก ห้า แปด แปด ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า หก แปด แปด สาม หก ห้า แปด แปด เบอร์นี้ลิงก์กับไลน์เลยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ